สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้บ้านเราบ้านไร่นะคะ กลับมาพบกับทุกคนอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมา อวดกิ่งชำมะนาว แต่ก่อนจะไปดูเนาะ มาบอกกันเรื่องแมลงอีกสักนิดนึงค่ะ วันนั้นที่เราลองฉีดด้วยสูตรกาแฟเนาะถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิปเก่าๆมันไม่สำเร็จนะคะ มันไล่แค่สักพักหนึ่งมันก็กลับมาอีก แล้วแบบ ใบเราก็แบบโดนกัด จนแบบ เกลี้ยงเลยอะค่ะ สุดท้ายเราก็เลยไปได้ น้ำส้ม ควันไม้ ของผู้ใหญ่ท่านหนึ่งให้มาลองฉีดดู โอเคค่ะ มันก็หายไปแล้วค่ะ ตอนนี้มันไม่มีละ มันก็เริ่มจะแตกใบแล้วค่ะ กิ่งตอนของเราก็ ยังไม่ออกรากเหมือนเดิมนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกิ่งชำกันค่ะ นี่ค่ะ ก่อนจะไปดูกิ่งชำนะคะ มาดูกิ่งตอนที่เราตอนกันรอบแรกอะค่ะ แล้วเอามาลงกระถาง เนี่ยค่ะ มันออกลูก ออกดอกออกลูกค่ะ ออกดอกออกลูก เยอะ เราก็ปล่อยกับคนในพื้นที่นะคะ พอได้ ตอนนี้เหลือ6ต้น แล้วเดี๋ยวว่าจะเอาไปลงที่ไร่เราเนี่ยแหละค่ะ เนี่ยมันออกดอก ออกลูกเยอะ ช่วงแรกๆมันจะออกดอกนะคะ พอลงกระถางอะตอนนี้มันผัด เหลือเป็นลูกแล้วนะ เนี่ยค่ะเยอะ โอเคค่ะ นี่มาดู หัวกิ่งชำค่ะ ถ้าเพื่อนๆที่เคยดูคลิปเก่าๆนะคะ ที่มันเป็น เราเคยมันมีอยู่ต้นนึงอะค่ะ ที่เราชำรอบแรกเลยอะค่ะ ที่บอกว่ามันใบร่วงเนาะแล้วเราก็เลยเอามาปักไว้ สรุปมันแตกนะคะ มันมีรากอยู่หน่อยนึงนะแล้วก็แตก แตกแล้วก็คือผลงานมันก็คือมันออกดอกเลยค่ะ เห็นไหมคะ มันออกดอก ต้นยาวประมาณ20เซนค่ะ ไม่เกินประมาณนี้20เซน มันออกดอกแล้ว เราก็เลยลองปล่อยมันทิ้งไว้ดูซิมันออกลูกมันจะเป็นยังไง แล้วต้นมันเล็กมาก นะคะ เราก็เลยไป ตัดมาชำอีกค่ะ แป้นทวายโคตรดกนะ โคตรดก แล้วก็รีบออกดอกมาก แต่เวลาที่เราไปปลูกอะค่ะ เรา ครั้งแรกที่จำได้เลยนะคะ ปลูกแล้ว มันก็ออกดอกออกลูกนะคะ แต่เราไม่ปล่อยมัน เราตัดทิ้งเพื่อที่ต้นเราจะได้โตขึ้น ไวๆเนี่ยค่ะ เราจะไม่ปล่อยลูกเลย แต่อันนี้อยากเก็บไว้โชว์ ต้นน้อยเดี๋ยว ออกดอก เดี๋ยวดูซิว่ามันจะเป็นลูกไหมมันจะ ดอกมันจะร่วงหรือว่ามันจะติดลูกนะคะ นี่ค่ะ วันนี้เราก็เลยไปตัด ต้นมาชำอีก 12 ต้น ประมาณเดือนหนึ่งค่ะ ลองแล้วเนาะ ไปดูคลิปคนอื่น 15 วันมันก็เราทำไม่รู้เขาทำได้หรือเปล่าแต่เราทำไม่ได้นะคะ เราก็ประมาณเดือนหนึ่ง ถึงจะได้ถึงจะออกราก อีกหน่อยเราก็จะเอาไป ขายได้เนาะ ต้นเล็กๆ ต้นกิ่งชำมันก็ต้องใช้เวลาหน่อยกว่าจะโตมันไม่เหมือนกิ่งตอนนะกิ่งตอนมันก็โตพร้อมปล่อยลูกปล่อยดอกได้เลย อ๋อแล้วก็จะมีนี่นะคะ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปเก่าๆเราชำ แป้นเพชรไว้นี่ค่ะมัน เราเอาออกมา แป้นเพชรของเรา เอาออกมาใส่กระถาง แตกยอดแล้วค่ะแตกใบอ่อนๆแล้ว เดี๋ยวอีกหน่อยเราก็จะไปลงดินเหมือนกัน แป้นเพชรก็ลูกใหญ่เม็ดน้อยดีค่ะน้ำดี ส่วนแป้นทวายโคตรดกก็ดก ดก ลูกใหญ่ เม็ดเยอะนิดนึงแล้วก็เปลือกจะหนากว่าแป้นเพชร แต่จะดกแล้วก็ข้อดีของแป้นทวายโคตรดกก็คือ มันจะไม่เป็นโรคแคนเกอร์ พิสูจน์แล้วจริงค่ะมันไม่เป็นจริงๆ เพราะของเรานี้ไม่ได้ฉีดยาอะไรบำรุงอะไรเลยนะคะนอกจาก ใส่ปุ๋ยคอก มันก็ไม่ได้เป็นไม่เป็นจริงๆค่ะแคนเกอร์ไม่เป็นจริงๆเลย พิสูจน์แล้ว ต้นนี้เราก็จะโชว์ไว้ แป้นเพชรที่เราชำไว้5ต้นนะคะก็รอดหมด มีรากหมดทั้ง5ต้นเลยค่ะ แต่อันนี้ก็ต้องลองปลูกดูนะ ก็ไปเห็นต้นแม่เขาว่าต้นใหญ่มาก ต้นใหญ่แล้วก็ดก ลูกใหญ่ค่ะ เราก็เลยลองมาชำดู โอเค ถ้าสำเร็จแล้วก็ พร้อมจำหน่ายในราคาที่ถูกได้ค่ะ ถ้ากิ่งตอนนี่ มันใช้เวลาเนาะแล้วก็ต้นใหญ่มันก็ต้องราคาจะสูงนิดนึงแต่กิ่งชำนี่ราคาต่ำได้ ก็โอเคเลยค่ะ นี่ค่ะแป้นเพชร3ต้น2ต้นนี่ส่งคืนเจ้าของไป แล้วก็2ต้นที่ส่งคืนไปเนี่ย มันจะมีอยู่ต้นหนึ่งเราจำได้ว่าใบมันร่วงในขวดเลยนะคะจากขวดเนี่ยใบมันจะร่วงเนาะ ร่วงแล้วก็รู้สึกว่ามันจะมีเริ่มมีรา เราก็เลยรีบเอามาลงกระถาง ใบร่วงหมดเลยค่ะไม่เหลือเลย เสร็จแล้วเลยก็เลยลองเลี้ยงไว้แต่มันมีรากอะเนาะ เราก็เลยลองเลี้ยงมันไว้โอ้สักพักหนึ่งประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะมันก็แตกยอดออกมาเต็มเลยค่ะ เราก็เลย ส่งคืนเจ้าของไป2ต้น เนี่ยค่ะแล้วก็เหลือ3ต้นเดี๋ยวเราจะลงไว้ที่ไร่นี่แหละค่ะ เก็บไว้ขยายพันธุ์ต่อนะพอมันโตขึ้น แป้นเพชรก็น่าปลูกดีค่ะ แป้นทวายก็ตลาดต้องการตอนนี้ ลูกค้าหลายคนแบบถามมาเยอะมากค่ะ แป้นทวายโคตรดก เพราะเหมือนมันมีผสมสายพันธุ์นะคะถ้าเพื่อนๆ ศึกษาดู มันจะมีแบบผสมสายพันธุ์ แป้นพิจิตรแป้นเพชรอะไรพวกนี้ค่ะผสมกันเนาะ แล้ว มันก็จะไม่เป็นโรคแคนเกอร์อันนี้ก็น่าปลูกดีเนาะเพราะว่าสำหรับ มือใหม่หัดปลูกเนี่ย มะนาวมันจะดูแลยากนิดนึงมันโรคมันเยอะอะค่ะ ถ้าปลูกแป้นทวายโคตรดกเนี่ยก็น่าลองซื้อไปปลูกเพราะว่า มันไม่ค่อยมีโรคเนาะ แล้วเรา ปลูกมาน่าจะเข้าปีที่2แล้วค่ะต้นเราเข้าปีที่2แล้ว ก็โอเคมันไม่เจอโรคมีแต่แมลงแค่นั้นแหละค่ะ แมลงที่เราโชว์ไปที่ปีกแข็งๆแค่นั้นเอง ก็ลองหามาปลูกดูค่ะ อีกหน่อยกิ่งชำเราก็ปล่อยได้ค่ะแต่รอรากมันออกนะ ประมาณเดือนนึงค่ะรากมันออก เราก็จะเอาไปขายได้ โอเคค่ะงั้นคลิปนี้ขอจบแค่นี้นะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะติดตามดูเนาะมือใหม่อย่างเราค่ะ ทดลองทำ ไม่ได้คาดหวังค่ะไม่ได้คาดหวังเราก็เลยไม่ผิดหวัง โอเคค่ะสวัสดีค่ะ